สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ The Fusion อยุธยาค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ อยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะคะ แล้วก็โดยรอบนี้ค่ะยังมีทั้ง Tesco Lotus Makro โรจนะค่ะ แล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะกับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะด้วยนะคะ ด้านในโครงการเนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ โดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่นะคะยังมีส่วนกลางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่สวนสาธารณะค่ะ มีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ สนามเด็กเล่นค่ะ แล้วก็ยังมีสนามกีฬาด้วยให้สำหรับลูกบ้านเนี่ยได้ใช้บริการกันค่ะ ส่วนสำหรับตัวบ้านจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่บริเวณตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ 118/229 ค่ะทาวน์โฮม 2 ชั้นนะคะ ขนาดพื้นที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 22.5 ตารางวาค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันนะคะ เดี๋ยวด้านในตัวบ้านจะเป็นยังไงค่ะ ตามเนยไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในตัวบ้านค่ะ ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถจัดวางนะเป็นห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นได้สบายๆเลยค่ะ วางโซฟาขนาดใหญ่ ชั้นวางทีวีนะคะ หรือว่าจะกั้นโซนเนี่ยด้วยตู้เก็บของสักหนึ่งตู้ก็ได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะสามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำให้1ห้องนะคะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ สำหรับด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็มีการต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีการทำหลังคาแล้วก็ช่องระบายอากาศไว้ให้ด้วยนะคะ รวมถึงมีการ built-in ค่ะ ส่วนครัวเอาไว้ให้บางส่วนนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถจัดวางเพิ่มเติมได้เลย เป็นซิงค์ล้างจาน เครื่องซักผ้าค่ะ เพิ่มเป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยค่ะ ชมบริเวณชั้นล่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะไปเลย พามาชมห้องแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือห้องนอนหลักหรือว่าห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างขวางนะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้แบบสบายๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ 6 ฟุตเนี่ยวางได้แบบชิลๆเลยนะคะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ชั้นวางของนะคะ แล้วก็ความพิเศษของห้อง Master Bedroom นี้ค่ะ จะมีประตูสไลด์บานใหญ่เลย เป็นกระจกใสๆนะคะ ก็สามารถรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติได้เป็นอย่างดีค่ะ อีกหนึ่งห้องนะคะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดที่กว้างขวางเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็ยังสามารถจัดวางค่ะ เป็นเตียงนอนขนาด 6 ฟุตได้เลยนะคุณผู้ชม หรือว่าจะจัดทำค่ะเป็นห้องนอนนะคะสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านเนี่ยห้องนี้ก็ยังสามารถทำได้แบบสบายๆนะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะทำเป็นห้องแต่งตัวก็ได้ หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องดูหนังเนี่ยก็เก๋ๆเช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งห้องค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ซึ่งสำหรับห้องนี้ค่ะจะมีขนาดที่เล็กที่สุดนะคะ อาจจะจัดทำเนี่ยเป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกตัวน้อยๆภายในบ้านได้ค่ะ ดัดแปลงเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องน้ำบริเวณชั้น 2 ค่ะ จะอยู่ตรงกลางตัวบ้านนะคะ ให้สมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถใช้งานได้ร่วมกันมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านเดอะฟิวชั่น เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีพระนครศรีอยุธยา ขับตรงไป 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา จากนั้นขับตามทางเข้าไปในซอย 550 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่อยากเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook J Asset Management หรือว่าช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพดีอีกมากมายค่ะ ให้คุณได้เลือกชม พร้อมทั้งยังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับครั้งหน้านะคะ เนยจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ